สวัสดีครับผมเราอยู่บน Accord G8 นะครับปี 2008 นะครับ อันนี้รถผมเองครับผมก็ไปเปลี่ยน front หน้าวิทยุมาใหม่นะครับจากเดิมเนี่ย front ตำแหน่งตรงหน้าตรงเนี้ยนะครับมันไม่เป็นจอสีนะครับไม่สัมผัสนะฮะก็เปลี่ยนมานะครับเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ตรงโซนเดิมเนี่ยก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนนะครับก็มี front เนี่ยที่เอามาเพิ่มก็คือด้านล่างเนี่ยนะครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น จอแสดงผลเดิมที่มันอยู่ด้านบนตรงนี้แหละนะครับก็ย้ายลงมานะครับย้ายลงมาไว้ด้านล่างนะครับ การทำงานของ front ก็จะมีปุ่มลัดต่างๆนะครับตัวนี้เล่น DVD ได้นะครับมีปุ่มเปิดปิดหน้าจอชั่วคราวนะครับเวลารถวิ่งตอนกลางคืนนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็มี นะครับ GPS DVD SD card SD card ก็คืออ่านจากตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็มีโหมดโทรศัพท์ต่อบลูทูธนะครับทีวีตรงนี้เป็นอนาล็อกแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเชื่อมดิจิตอลทีวีเนี่ยเราก็ใช้ปุ่ม เชื่อม Input เข้าไปได้เหมือนกันนะครับแต่นี้ผมไม่ได้ ใส่สายสัญญาณอนาล็อกทีวีไว้นะครับ แต่ในเครื่องเนี่ยตอนนี้ก็ใส่ เพิ่มกล่อง ดิจิตอลทีวีลงไปแล้วแต่วันนี้มาพูดแค่ไอตัวเครื่องเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคหน้าจอก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดิมๆครับ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ดู smooth ไปหมดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปปรับแต่งรบกวนหรือว่าต้องแกะอะไรมากมายนะครับเดิมๆเกือบจะทุกอย่างเลยก็คือถ้าชอบคอนเซปต์แบบนี้ก็คือแบบ เหมือนรถเดิมๆมากที่สุดนะครับอ่ะลองเปิดกุญแจดูนะครับ ก็โลโก้ Honda ขึ้นนะครับ นะแล้วก็มีไฟเข้า นะครับ วันที่เนี่ยตรงนี้ก็คือเปิดมาตอนแรกเนี่ยจะยังไม่ detect สัญญาณ GPS ถ้าเกิดมันเจอปั๊บเดี๋ยวมันก็จะอัปเดตเวลาที่ถูกต้องให้นะครับ โอเคเราลองเปิดเล่นดูนะครับ โหมด FM นะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นโชว์ตัวคลื่นนะครับซึ่งมันจะตรงกันกับด้านล่างนะครับนี่นะฮะทันทีที่ผมกดเปลี่ยนเนี่ยนะครับทั้งด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะสัมพันธ์กันนะครับรวมทั้งการปรับปุ่มเสียงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองปรับเสียงนะครับเห็นข้างล่างนะครับ นี่นะครับข้างบนก็ ลิงก์เหมือนกันนะครับรวมทั้งปุ่ม control ที่พวงมาลัยนะครับ สามารถใช้งานได้เห็นไหมครับ ข้างบนข้างล่างนะครับขึ้นพร้อมกัน นะครับผม โหมดอื่นๆก็ยังคงเป็นของวิทยุตัวเดิมหมดเลยนะครับมันจะมีการลิงก์กันนะครับการแสดงผลของจอล่างกับจอบนนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดู ที่ front ด้านหน้าแล้วกัน ที่ตัวจอด้านหน้าแล้วกันว่ามีลูกเล่นอะไรบ้าง เป็นจอสัมผัสนะครับผม เนี่ยนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นตัวไมล์นะครับ รถวิ่งนี่ไมล์ของจริงนะครับ แสดงผลค่าตามจริงเลยนะครับ เท่ากับไมล์ของรถเราเลยนะครับ ก็มี GPS นำทาง มีบลูทูธนะครับ ก็เป็น คล้ายๆกับเมนูลัดด้านล่างนั่นนะครับ อันนี้ก็คือสมมุติถ้าผมขับรถอยู่ ผมไม่อยากเอื้อมมือมากด ผมก็กดจากด้านล่างตรงนี้ได้ครับ ก็จะมีคำสั่ง Navigator เนี่ยครับ Phone นะครับ ที่เราใช้ประจำประจำนะครับ อ่ะ ลองเข้าไปดู เป็นภาษาไทยหมดแล้วฮะ เพราะว่า อันนี้มันอัดภาษาไทยมาให้เราเลยนะครับ เนี่ยเข้า setting โรงงานเนี่ยนะครับ ก็มี ปรับแต่งต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ปรับเสียงได้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าพอเราติด front ตัวนี้ ไอเนี่ยเป็นตัว ช่วย integrate เสียง ผมมีความรู้สึกว่าเสียงเบสอะไรเงี้ยมันค่อนข้างนุ่มลึกขึ้น ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ แต่ว่าวิทยุเนี่ยเราวิทยุเดิมๆเลย มันเอาเสียงมาผ่านเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำให้คุณภาพเสียงค่อนข้างโอเคขึ้น นะครับ โอเค ก็มีโหมดปรับภาษาปรับธีมเนี่ยนะครับ ปรับธีมพื้นหลังก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนโลโก้ แต่ มัน Honda เนาะก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับ นี่นะครับ วันที่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่น Navigator กันดูดีกว่า นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ก็เป็น IGO 8 นะครับ อาจจะเก่านิดนึงนะ แต่ว่าผมอัปเดตตัว map ใหม่แล้ว ก็คือพยายามไปหามาจากในเน็ตนั่นแหละนะครับ ก็คือได้ IGO 8 เนี่ย ใช้ map ของ TomTom นะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ map ก็ปี 2015 นะครับ แล้วก็ POI ไปหามานะครับ เอามาติดตั้ง รวมทั้ง พวก การแปลภาษาอะไรเงี้ยเดิมๆมา ตอนแรกยังไม่เป็นภาษาไทยนะสำหรับแอปนี้นะครับไอ IGO เนี่ยนะครับ ลืมบอกไปไอตัว ระบบปฏิบัติการของมันเนี่ย มันเป็น WinCE นะ ไม่ได้เป็น Android นะครับ หรือว่าเป็นระบบอื่นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดูแผนที่นะครับ เนี่ยนะฮะก็ลักษณะประมาณนี้ครับผม ครับ สามารถค้นหานะครับ gas station นะครับ ก็มันก็เลือกที่ใกล้ที่สุดให้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ IGO 8 มันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย IGO 8 ที่ผมตามเนี่ย มันก็เป็นอะไรนะNext Gen หรือ Gen Next วะเออ นั่นแหละนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเมนูอะไรขึ้นมามากมายนะครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ ถ้าจะไปหามาลงก็ได้ครับ แค่ว่าเราไปเปลี่ยน part ของไฟล์map GPS นะครับ อันไหนนะ เนี่ยอันนี้ครับ คือไปหามาแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยครับเลือกไฟล์ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะรันตัวใหม่ให้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยว มันจะมีอีกอันนึงนะโหมดที่เป็น ผมซื้อกล่องดิจิตอลทีวีมาด้วยเพิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ก็มันจะเข้าจากตรงนี้ครับ AV in นะครับ โอเคเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้รีโมทนะฮะ ของอาซุกะครับ มันค่อนข้างเข้ากันกับรถนะครับอันนี้ลองเปลี่ยนช่องดูนะครับ เปลี่ยนช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้กล่องอาซุกะเนี่ยมันจำ การ ใช้การเปลี่ยนตรงเนี้ยนะครับปรับเปลี่ยน volume เนี่ยนะฮะเนี่ยดูที่จอครับ มันกดแล้วมันได้ด้วยครับเพราะเราสามารถเซตได้ให้มันแบบลิงก์กันกับ ไอ้พวงมาลัยตรงนี้นะครับรวมทั้งเปลี่ยนช่องครับ เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลง นะครับ แต่มันจะมีบั๊กอยู่อันเดียวก็คือกดเพิ่ม volume มันดันเสือกเพิ่มช่องด้วย ย้ายช่องแบบบวกไปด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมใช้ เอาตรงนี้ก็ได้ปุ่มเสียงนะครับ ก็ค่อนข้าง compatible นะครับกับรถเลยนะครับแต่อันนี้ที่เสียงมันยังไม่มีเนี่ยเพราะว่าวันที่ผมไปติดเนี่ยมันขาดสายไปหนึ่งสายนะครับก็คือสาย audio in ตัวนี้ครับผมก็พยายามไปหามานะสั่งจากเน็ตมาแต่จริงๆไปซื้อศูนย์ก็ได้ครับ คือหลังรถเนี่ยมันจะมีในหลัง front เนี่ยช่างเขาบอกว่ามันจะมีตัวเนี้ยสำหรับ audio in ของ ลายของไอ้กล่องดิจิตอลทีวีอะนะครับพอดีเสียงกล่องดิจิตอลทีวีมันหาจุดใส่ไม่ได้มันต้องเอาเข้ากับรถเลยนะครับก็มีโหมดนะครับพอผมใช้ โหมดนี้นะครับไอตัว audio เนี่ย AUX เนี่ยมันก็จะมีโหมดเพิ่มขึ้นมา เนี่ยมันจะมี AUX เพิ่มขึ้นมาเลยพอผมย้ายมาเป็นดูทีวีปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เลยฉะนั้นเราก็เตรียมหาสายมาต่อนะครับข้างหลังเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวพอต่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูไอ้ตรงล่างนิดนึงนะครับปุ่มลัดตรงเนี้ยนะครับถ้ากดปั๊บเนี่ยก็จะรันแอป นี่นะครับ GPS ให้เลยนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยก็มีโฟนเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ ต่อ คือมันสามารถใช้โทรได้เลยนะครับรับสายได้เลยตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็น เล่นเพลงก็ได้นะครับบ่อยๆเลยผมใช้ฟังเพลงออนไลน์พวกจุกอะไรเงี้ยนะครับฟังสบายมากเลยนะครับสะดวกสบายนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ตรงพวงมาลัยยังไม่ได้พูดไปมันมีโหมดตรงนี้นะครับ การกดโหมดเนี่ยมันก็จะเป็นการ switching ตัว ปุ่มลัดนะครับ ก็คือปุ่มลัดด้านล่างตรงเนี้ยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ Navigator TV อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มโหมดนะครับ นี่นะฮะเปลี่ยนเป็น TV นะครับ เปลี่ยนเป็น GPS นะครับ เปลี่ยนเป็น FM นะครับ AM AM นะเนี่ยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไม่รบกวน การแกะเครื่องอะไรมากมายนักนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างเข้าเลยนะครับ สำหรับ front ตัวนี้ จอตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็น ที่ มันให้มาใหม่เนี่ยตั้งแต่ part เนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ แกะยกเบ้าออกมาเลยนะครับ เป็น front เป็นจอเดิมอ่ะก็คือจอเนี้ยนะครับ ย้ายออกมานะครับ รถผม 2.4 นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะ ฉะนั้นพวกรถ 2.0 ที่หน้าจอ front ไอหน้าจอแสดงผลอย่างเงี้ยก็ มันก็จะเท่ากันนะฮะ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนยกยวงออกมาเลยตรงเนี้ยนะครับ หน้ากากมันให้มาเลย นะครับ เราย้ายจอมาเนี่ยข้างล่างพวกข้อมูลแอร์นะครับต่างๆ ก็ยังโชว์ตรงนี้แหละฮะนะครับผม มีอะไรอีกอะ ไฟล์ map นะครับ SD card ตรงนี้นะครับ เป็น ฐานข้อมูลของตัว map นะครับ ถ้าเกิดจะใช้ก็ตรงนี้นะฮะโอเคนะครับ ส่วนพอร์ตที่มันให้มาในการต่อเชื่อมเนี่ย มันก็จะเอามาไว้ในลิ้นชักนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ เพิ่มของ iPhone นะครับ ส่วน ถ้าจะเล่นแบบ USB หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ การ์ดเล็กๆแล้วกันใช้ SD card ใส่ตรงนี้แทนก็ได้ หรือว่าใช้ของตัวเครื่องเดิมก็ได้เนี่ยนะครับ พอเปิดปั๊บ เดี๋ยวมันก็จะเล่นเนี่ยนะครับ ลิงก์มามันก็จะเล่นเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไอ้ตัวที่อยู่ในลิ้นชักในเนี้ยนะครับของรถเดิมนะครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปติดไอ้ตัวกล่องดิจิตอลทีวีเพิ่มเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้พูดเข้าไปนะในกล่อง นะครับ มันก็สามารถ อ่านเพลงได้จาก USB ของกล่องมันอีกด้วยนะครับ แล้วก็ เล่นไฟล์ต่างๆได้เหมือนกัน แต่ก็มันก็เยอะแล้วแหละนะฮะ รวมทั้ง Mirror Link นะครับ Integrate ตัวการแสดงผลหน้าจอเนี่ยนะครับ ขึ้นไปที่ตัวจอตัวนี้ได้ด้วย โดยการ เราต้องเปิดโหมดของกล่องไอตัวดิจิตอลทีวีด้วยนะครับเนี่ยนะครับ Integrate ตัวนี้นะผมก็ซื้อมาค่อนข้างจัดชุดใหญ่มาเหมือนกันนะ แต่ก็ราคาก็พอสมควรอยู่นะครับ เฮียฝนตกเดี๋ยวปิดก่อน โอเคนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับผมใครชอบสายอย่างเงี้ยนะครับ แบบ อนุรักษ์ สาย conservative หน่อยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากล่องเนี้ยผมหาซื้อมาจากในไทยไม่เจอนะ ฟอนต์เนี้ยนะครับ มันไม่เหมือนไอ้ที่ผมต้องการ พอดีว่าเราทำเกี่ยวกับเอาพวกมือถือเข้ามาจากจีนอะไรเงี้ย ผมก็เลยให้พวกที่จีนนะเขาหาให้สั่งให้นะครับ มันก็ได้ของมาค่อนข้างโอเคเลยอะนะครับ ตรงหน้ากากตรงเนี้ยนะครับ เปลี่ยนออกไปยกเลยนะ ที่มันเคยเป็นชั้นเก็บของนะครับ ยกออกไปทั้งอันเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวสีตรงเนี้ยเนี่ยมันมีให้เลือก2สีนะมาฮอกกานีกับสีอะไรวะเนี่ย สีเหมือนตอนแรกกับสีเหมือนกับรถกับเนี้ยมันจะออกสีออกดำๆหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่เลือกครับ แต่ผมก็คือเนี่ยสีเดิมของรถจะประมาณเนี้ย แต่อันนี้มันจะออก ดำๆเขียวๆอะนะครับ มันลายเดียวกันแหละ แต่มันมี2สีให้เลือกนะครับ พอดีมันส่งสีนี้มา แต่มันก็เข้านะ ดูมันก็โอเคกับตัวไอ้ตัวนี้มันเป็นสีดำไงฮะ ก็ดูเข้าอยู่ แต่ถ้าเกิดจะเลือกเอาสีเดียวกับรถตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะสีค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนชั้นเก็บของเนี่ยก็จะแคบลงนิดนึงนะครับ ใส่แว่นได้ครับ แต่กล่องแว่นอาจจะค้ำๆหน่อยนะ เดิมมันจะใส่ได้ลึกเนาะ ใส่ได้แบบไม่ใช่ลึกดิ มันจะกว้างกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่อันนี้มันจะแคบนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เห็นเพื่อนถามมาหลายคนเหลือเกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคา ถ้า สั่งจากใน eBay อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะราวๆประมาณ 15,000 ประมาณนี้ แต่ที่ผมหามาได้เนี่ย มันจะถูกกว่านิดนึง ก็อย่างที่บอก ผมเอาเข้ามาเองนะฮะ ก็จะถูกกว่านิดนึงนะครับ มันอยู่ประมาณ 12,000 นิดๆอะนะครับ บวกขนส่งอีกประมาณ 500-600 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรสอบถามมาได้นะครับ จะเม้นมาใต้วิดีโอก็ได้ หรือว่า ถามมาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ ให้คำปรึกษานะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะ อันนี้รถผมเอง Accord G8 นะครับ ปี 2008 นะครับ โอเค สวัสดีครับผม